สวัสดี พี่ๆทุกคนด้วยนะครับ
อ่า เอาเรื่องกู
วันนี้ก็แจ็คพอตซาวมาประกอบ power ให้ครับ ผมทำไม่เป็นครับสับสน <laughs> สับสนชุดไฟไอ้ตัวนี้ วันนี้วิธีอย่างน่าจะ11 เดี๋ยวเอาน้ำเขียวออกก่อน
สร้างขี้เมา
<laughs> นี่ครับหน้าตาประมาณนี้ ผมไม่เก่งครับ กลัวมันจะพังหน้าเลย <laughs> อันนี้ข้างละ6คู่ครับ นี่6 คู่
มันจะต่อยากหม้องนี้นะพี่ มัน
หึ
บอร์ดมันนั่นนี่นะ
ตอนอย่าง
ต่อยากหม้องบอร์ด ห่อนนี่
ระวังนะ เดินเอาเดินแบบเลย
นี่มองเฮา สิจิ้มเอานี่แล้วเนี่ยหัวแรงเฮา มันติดนะ
ฝั่งนี้6คู่ครับ ฝั่งนี้ขับ6ฝั่งนี้ก็ขับ6ข้างใครข้างมันครับ ใบอยู่ดอกเนาะหมอแป้งเนาะ
ไหวไหม มาฟังกันนะ
<laughs>
ไหวไม่ไหวก็ลองดู มันบ่เสียหายดอก
เนาะ
โอ้ยเนาะ
อันนี้ แอมแต่งครับ แอมแต่งนะ <laughs> power แต่งนะแจ็ค
มาทางนี้ก็แนมบ่เห็นเว้ย
คือของมงคลอย่างนะ รถแห่แต่งนะมันว่านะ
รถแห่แต่งหั่นนะ
<laughs> มงคลสาว
FC FC
ใส่พิณใส่ ขยายไมค์
<laughs> FC เราเฮ็ด6ล้อเนาะ คือของเราอยู่เว้ย อยากเฮ็ดอยู่
งามหลาย
เนาะมีงบ เขาเฮ็ดอยู่ได้ล่ะ
ก็เฮ็ดอยู่ มันยากแต่นำงบนี่แหละ เมียบ่ให้เงินจักเทื่อ
เดี๋ยวความยาวกล่อง ประมาณ2คืบ
เดี๋ยวจะเอาเคเบิลไทมารัดเอาให้มันเป็นทรง
มีบ่ล่ะ
บ่มีติ
ฮะ
บ่มี
โอ้ยต้องเซต้องไปซื้อ ร้านหน้าวัดนะ เดี๋ยวรอติดตามครับต่อครับ เอาครับมาชมกันต่อครับ
เออเนี่ยเด็กแหลกแหลก
จะมีเสียงไหมครับ
เน็ตแรกแล้ว
เมมหมุนอยู่ครับ
ลองใส่ดอกลำโพงแล้วครับ ประกอบเสร็จแล้ว
โอ้ยกับคาโคตื้มเน็ตนี่
บ่มีห้ามเลยบ่มีห้ามเลยแจ็ค
เอาไว้ล้างตู้เย็น
ดีแห้งว่ะ
โอ้ยนั่นละ
นี่ครับแจ็
ไฟมันบ่ฮ้อน
อ๋อมันถือแล้วนี่
คกดซาวเดินระบบไฟให้ครับนี่ ประกอบให้
มาแล้วบ่
สวยครับสวย มาบ่
นะครับ
<laughs> ดังแล้วถอดรองเท้าด้วยแป๊บหนึ่งนิด มาแล้วอ้าวเน็ตมาแล้วเน็ตมาแล้ว
ถ้าไม่ฆ่ากูก็เยี่ยวเป็นฟองแล้ววะ ไอ้หน้าเหี้ย
ดีคักได้นี่ โบนี่แม่ขยายไหม
อืม
คือว่า
อ่อนบ่
แห้งคักว่ะ
แห้งบ่
อุ่นบ่ เอ้ยอุ่นว่ะ คืออุ่นว่ะ
แต่เบิ่งสิ่งเบิ่งหรือพอดีบ่ปกติอยู่
นี่อยู่นี่ปกติบ่
ปกติ
อย่าไปจับตัวนั้น
มันจังซี่แหละ
จังซี่บ่
จับไปตัวนั้น
ตัวนี้คือบ่ค่อยมันถือพัดลมนะ
ไป จังซี่แหละถือพัดลม อย่าเพิ่งอ่านแห้งเด้อ นี่ครับโอ้โห
แรงน้อยเดียว
อันนี้ทีมงานแจ็คพอตซาวด์นะครับ ที่เคยลงคลิปอยู่ตลอดครับ ที่ไปด้วยกันตลอดบ่อยๆ สนใจก็ติดต่อแจ็คพอตซาวด์ได้นะครับ
คันสิอยู่บ่อยู่ก็อยู่ย้อน
มึงซ่ามากเลย
PR ได้บาดนี้เนาะ
ถ้าไม่ฆ่ากูก็เยี่ยวเป็นฟองแล้ววะ
แต่ว่าบ่เคยเปลี่ยนมันบ่ตัวนี้
บ่ ตัวไหนตัวนี้
PR บ่เคยเปลี่ยนมันบ่
ที่นี่บ่เปลี่ยนใหม่เบิดไปเลย
แต่ว่า
ไปซ่อมมาเปลี่ยนทั้งเบิดเลย
อ๋อเที่ยวต้มให้เปลี่ยนให้
เปลี่ยนทั้งเบิดเลยล่างบนมันช็อตเบิดเลยนะตอนนั้น เปลี่ยนใหม่เบิดเลย ตัวนี้
มึงก็ไม่ช่วยทำมาหากิน
แจ็คไฟเหรอวะ ไฟวิ่งเหรอ
มึงสิหาอิหยังแบบมาใส่ตัวอาอยู่ทางนี้
นั่นแหละไฟวิ่งมัน หรือไว้จังซี่ก่อนบอกวะ
แล้วแต่ ตัวอ่านมีเด้
อ่อนบ่
กูอยากแต่มันหอนแบบนี้แล้ว ทีอาบ่ทีอามันแบบ
ปกติปกติ
ค่าเฟสมันหน่อยมัน ไปเลยเด้อมึง
บ่
เออ แต่ว่ามึง
หรือว่าใบอาดมันซ้ำกันบ่
ก็เปิดมาหลายงานแล้วแม่นบ่
แม่นเปิดมาหลายงานบ่เป็นหยัง
มีแต่ฟิวขาด
ตัวนี้มันสิฮ้อนกว่านี้อีกอันนี้ปกติเด้นี่ อุ่นแห้ง ปกติ ตัวนี้สิเย็นกว่าเพราะว่ามันพัดลมมันเป่ามานี่ อันนี้ปกติ ปกติ
บ่ทันได้ปิดกล่องมันบ่
ฮะ
บ่ทันได้ปิดกล่องมันบ่
อันนี้อุณหภูมิปกติ ถ้าว่ามันช็อตแล้วมันสิฮ้อนตัวนี้เลย จับนี่ก็ฮ้อนเลย
นี่แหละมันฮ้อนมันระบายลง
โอ้ แน่นเนาะ เรียบร้อย ไม่ระเบิดครับ <laughs> ปกติอยู่ เออ ขึ้นแล้วแจ็ค พอเฮาเร่งดิ อุ่นๆ ปกติแหละ เออ คือส่ำกันอยู่นี่ จับเบิ่ง เออ เบาลงเบิ่งแล้วมันสิลดลง ลองเบาลงจักหน่อย แต่ต้องจับเบิ่ง
แต่คำว่ามันช็อตมันต้องมีเสียงแล้ว
เออ เนาะ แม่น
ไป ยกตู้เฮ้ย ตั้งเฮ้ย
<laughs> ไฟวิ่งบ่ฮู้ว่ามันสิแข็งหรือสิอ่อน อ่อนล่ะ ไฟวิ่งมันอ่อนล่ะ ไฟวิ่งมันขึ้นบ่แจ็ค
บ่ บ่ได้ต่อมันบ่
ต่อ เฮ้ย
ต่อบ่ ต่อแล้วนะนี่
ต่อ บ่ฮู้คือกันว่ะ นี่ไฟวิ่งมันสิมา เอ้ย บ่ฮู้ว่าต่อหยัง
บ่ อันเสียงเข้าไหม ต่อเลยบ่
นี่มันออกจากนี่ โอ้ มันบ่ขึ้นดอกนี่
ก็มึงบ่ได้ใส่
<laughs> แต่เฮาบ่ทันได้ใส่นี่ เฮ้ย ลืม ลืม ลืม
ไฟวิ่งมันแล่นเข้าเสียงอยู่แล้วแม่นบ่ตอนนี้
ไฟวิ่งสิขึ้นมา เฮาต้องเข้านี่
ใส่มัน
นี่ไฟวิ่งมันออกจากนี่
เออ มันต้องต่อจากรีเลย์ก่อน อ๋อ มันอยู่
นี่
มันต่ออยู่แล้วบ่ตอนนี้
เออ มันต่อไปเบิด แต่ว่าเฮาบ่ได้เอานี่เข้าระบบ
เออ
บ่ได้เอาขั้วบวกเข้านี่ มันต่อไว้ แต่ว่ามันบ่มีสัญญาณไอ้ลำโพงไปแล่นไปนี่นะ มันรอแค่ไฟตัวนี้ เอาเข้านี่มันก็น่าสิแล่น คือบ่
ได้ว่ะ คันพัดลม
ฮ้อนบ่
คือสิคืออยู่ว่ะ
นั่นล่ะ
มันมีต้นอยู่นี่เนาะ
นี่เด้ตัวหนึ่ง
ยับได้อยู่นี่ ยับได้อยู่เนาะ
นี่ตัวหนึ่งจ้ะ
มันสิทนบ่ล่ะ
โอ้ ขยับโดนเติบแล้วมัน
ตัวนี้ก็ต้องเอาหากันติ โอ้ พัดลมต้องอยู่นี่
แต่เบิ่งสิลงบ่
เบิ่งก่อน ลมก็บ่มีออกเลยล่ะ เดี๋ยวถ่ายเบิ่งก่อนจักหน่อย มันระบายบ่ทันดอก บิดมันไฟแฮงเด้ เดี๋ยวจะเพิ่มพัดลมเป็นเทอร์โบเลย คนอื่นก็ใส่มีแต่ 1.5 แอมป์เนาะ นี่ 20 30 มิลลิแอมป์เอง แต่มันลงบ่
ซื้อหม้อแปลงแบบนี้มาอีกตัวหนึ่งใส่นี่
มันบ่ได้ปิดกล่องนะ บ่ขึ้นเด้ล่ะลงอยู่ เดี๋ยว แจ็ค ปกติอยู่แจ็คบ่ฮ้อนแล้ว
บ่ฮ้อนแล้วส่ำนี้นะ
ตัวนี้มันถือพัดลมเนาะมันสิเย็นกว่า
เดี๋ยวมันเย็นลงแน่เลยติ
ลงแล้ว ได้อยู่
แต่ว่ามันสิสู้งานบ่
นั่นล่ะ
นั่นล่ะเราต้อง
พัดลมระบายบ่ทันนี่ล่ะ
มึงต้องลองก่อน
นั่นล่ะสิลองตู้ใหญ่เบิ่งก่อน เดี๋ยวสิพาไปลองตู้ใหญ่ ลองเสียบแจ็คนี่ได้หรือบ่หรือผ่านคอร์ดบ่
ฮะ
เอามีกับคอร์ดตัวหนึ่งเนาะ ก็เพื่อตัวนี้ไปขัดใส่ตู้เบสเบิ่งก่อน ตั้งไว้แล้ว ตั้งไว้เงินมันก็เสียบสายได้เลย
ตั้งไว้แล้ว
ยกแค่ตัวปรับออกมากับตัวเดียว เอามีกับคอร์ดออกมาซะมันเอง เสียบสายลำโพง ตู้มันเรียงกันไปเบิดแล้ว
ต้องลองแบบนี้ก่อนสัก
เดี๋ยวลองก่อนเนาะสักพักสักพัก
20 นาที 10 นาที
เดี๋ยวลองไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะลองใส่ตู้ใหญ่ดูครับ ผ่านบ่แจ็คผ่านบ่ เบิ่งก่อนเนาะ
ไอ้สิผ่านบ่ผ่าน
<laughs>
ศูนย์
นี่ครับทีมงานครับ อันนี้ก็แม็ก
ฮัลโหล
นี่
ครับผม